สวัสดีค่ะ ครอบครัว Sun Moonlight Love Reading ที่รักของผู้อ่านนะ นี่เป็น 7 Day Daily ค่ะ เรื่องราวระหว่างคุณกับเขา ประจำวันที่ 31 ถึง 7 มิถุนายน 31 พฤษภานะคะ ถึง 7 มิถุนายนสำหรับราศีมีน เป็นความรักทั่วไปที่เป็นประเด็นนะ 7 Day Daily ค่ะนะ ทีนี้คนโสดเนาะฝากไว้นิดนึงว่าสำหรับคนโสดหัวข้อคนโสดเนี่ยผู้อ่านมีไว้ให้เยอะมาก มี New Love มีประจำราศี แล้วก็มี Twin Flame Soulmate to Love มีคนโสด Random นะคะ ก่อนที่จะคอมเมนต์อะไรที่รุนแรงขอความกรุณาตรวจสอบที่ Channel สักนิดนึงนะ ถ้าเพื่อนๆท่านใดนะคะเห็นข้อความนะคะ ก็สามารถฝากบอกเพื่อนๆครอบครัวเราได้ว่าให้คลิกเข้าไปใน Channel นะ แล้วก็เลือกรับชมได้เลยสำหรับคนโสดเนี่ยผู้อ่านมีไว้ให้เยอะมากนะ Seven Day Daily เป็นเรื่องราวระหว่างคุณกับใครคนนั้นความรักที่เป็นประเด็นอยู่ในเวลานี้นะ เพราะผู้อ่านมองดูว่าหัวข้อนี้บางท่านก็อาจจะต้องการคำตอบ อาจจะต้องการ guideline นะ จึงจัดทำให้เพิ่มเติมเหมือนกับคนโสดนั่นแหละที่ผู้อ่านมี New Love ให้นะ แล้วก็มีอีกเยอะแยะมากมายสำหรับคนโสดค่ะ Twin Flame Soulmate นู่นนี่นั่น เต็มไปหมดเลยคลิกเข้าชมดูนะคะสำหรับคนโสดเนี่ยมีตั้ง 7-8 หัวข้อเนี่ยนะ เอาละหัวข้อนี้สำหรับคู่ที่เป็นประเด็นนะ ความรักทั่วไปที่เป็นประเด็นราศีมีน วันที่ยึดตามแบบตะวันตกรับชมควบคู่ได้ทั้งลัคนาราศีดาวจันทร์ดาวศุกร์ดาวอาทิตย์ทั้งแบบไทยและตะวันตก แต่คุณจะต้องยึดเอาอย่างใดอย่างหนึ่งเป็นหลักนะคะ ขอบคุณสำหรับกำลังใจ Subscribe ไลค์ แชร์ และกระดิ่ง เอาล่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยค่ะ ราศีมีนนะ เดี๋ยวเราดู Energy กันหน่อยวันที่ 31 พฤษภาถึง 7 มิถุนายนนะคะ เป็น 7 Day Daily ค่ะ Bi Weekly นะ Twin Flame ว้าว คุณทั้งคู่มี Twin Flame Connection นะ อาจจะรักๆเลิกๆกันอยู่สักพักหนึ่ง Divine Timing ค่ะ เอาล่ะ Solitude Deception เรื่องราวความจริงบางอย่างนะ อาจจะถูกเปิดเผยในช่วงนับจากนี้นะคะ ทีนี้ความรู้สึกระหว่างคุณกับเขาที่แท้จริงที่เคยไม่ได้มีโอกาสบอกกัน มีเกณฑ์ว่าจะได้ ได้มีโอกาสพูดคุยแล้วก็บอกความรู้สึกนะคะที่มีซึ่งกันและกันเมื่อถึงเวลาที่เหมาะสมนะคะเอจี้ออกมาบอกว่าคุณทั้งคู่มีเอจี้ของความเป็น Twin Flame อยู่ด้วยเช่นเดียวกัน คุณทั้งคู่อาจจะต้องเรียนรู้เติบโตนะเมื่อถึงเวลาที่เหมาะสมคุณทั้งคู่ก็มีโอกาสได้กลับมาพูดคุยทำความเข้าใจเปิดเผยความรู้สึกที่แท้จริงหรือถ้ามีอะไรที่ไม่ได้บอกคู่ของคุณไม่ได้บอกหรือตัวคุณมีอะไรอยากจะบอกแล้วไม่มีโอกาสได้บอกมีแนวโน้มในทางที่ดีว่าอาจจะมีเกณฑ์ได้พูดคุยกันถึงเรื่องตรงนั้นนะ เรียกได้ว่า energy ของคนคนนี้ค่ะก็ค่อนข้างที่จะมีความเป็น Twin Flame ค่อนข้างสูงทีเดียวนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันต่อเลยนะรายละเอียดระหว่างคุณกับเขาว่าเป็นยังไงบ้างนะแล้วก็แนวโน้มความสัมพันธ์เป็นยังไงบ้าง ขอทราบเรื่องราวระหว่างคุณกับเขา ราศีมีนค่ะ ขอดูตัวเขาหน่อยนะ โอเคเป็น Ace of Cups สวยค่ะ ตัวเขาในเวลานี้เป็นยังไงบ้าง Strength Hierophant ตัวคุณ โอเคค่ะ Four of Swords Two of Swords Ten of Swords ค่ะ โอเค King of Wands Three of Cups โอเคค่ะ ราศีมีนเนาะความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขามี energy ของคนเยอะแยะมากมายอาจจะเป็น third party ได้ค่ะ third party คนรอบข้างคนที่ทำงานญาติพี่น้องหรือฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะคะอาจจะดึงใครเข้ามาในความสัมพันธ์นะแต่มองดูโดยรวมเรื่องราวมันกำลังจะจบลงแล้วล่ะจบลงได้ยังไงจบลงเพราะว่าใครคนนั้นนะคะเขา ตัดสินใจได้นะเขาคิดถึงคุณ แล้วเขาก็มองดูโดยรวมแล้วเนี่ยเขามีความรู้สึกว่าคุณคือคนที่ใช่สำหรับเขา เขาเป็น Ace of Cups Strength และ The Hierophant ค่ะ เขายังอยากที่จะมีคุณไว้ในชีวิต อยากที่จะ commitment เพียงแต่ว่าก่อนหน้านี้ก็ว่าด้วยเรื่องของการที่ อาจจะฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง ในความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ มีเรื่องราวเยอะแยะมากมายคนรอบข้างเข้ามามีส่วนด้วยก็เป็นไปได้ คนของคุณอาจจะเป็นชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนหรือธาตุไหนๆก็ได้ละนะ คุณเป็น Six of Cups Three of Wands และ Four of Swords คุณคิดถึงเขาค่ะ คุณก็หวังว่าจะให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันจบลง นี่ Energy เนี่ยอาจจะมาจากฝั่งคุณด้วยก็ได้นะ เพราะเป็น Three of Wands ฝั่งคุณ อาจจะเป็นไปได้ว่าคนรอบข้างมีส่วนในการตัดสินใจในเรื่องราวความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขา หรือตัวคุณเองก็อาจจะเหมือนกับมีคนคุยอยู่ หรือมีคนเดิมๆที่คุณอาจจะต้องเคลียร์ เหตุการณ์อาจจะสลับกันได้ Four of Swords และ Hierophant คุณทั้งคู่ต้องการเวลาค่ะ ต้องการเวลาที่จะเรียนรู้ ต้องการเวลาในการที่จะเติบโต ต้องการเวลาที่จะรู้ว่าในท้ายที่สุดคุณทั้งคู่ยังต้องการกันและกันอยู่อีกไหมนะ เขายังอยู่ในช่วงของการตัดสินใจ take action อย่างที่ว่าอ่านบอก divine timing นะ มันจะต้องรอเมื่อถึงเวลาที่เหมาะสมจริงๆ เมื่อพร้อมเขาจะกลับมาพร้อมกับความรักเต็มหัวใจที่มีนี่แหละนะ เขาจะต้องพร้อมจริงๆในการที่จะทุ่มเทให้กับคุณ เขาถึงจะติดต่อกลับมานะ ในเวลานี้เขายังจะต้องอยู่ในช่วงของการตัดสินใจทำอะไรบางอย่างให้เด็ดขาดนะ หรือว่าจัดการปัญหาให้สิ้นสุดลงสักทีหนึ่งนะ เลยยังไม่ได้คิดที่จะ take action ในการตัดสินใจกลับมาเร็วๆนี้ มันยังมีความรักอยู่ในนี้เต็มที่ แต่เขาต้องการเวลา ตัวคุณเองก็ด้วยค่ะนะ คุณก็ไม่รีบ คุณคิดถึง และตัวคุณเองก็น่าจะรู้ว่าเดี๋ยวสักพักเขาก็กลับมานั่นแหละ แต่คุณต้องการเวลาให้ทุกอย่างเรื่องระหว่างเขากับใครคนนั้น หรือเรื่องระหว่างคุณกับใครคนนั้นจบสิ้นลง คนทั้งคู่จะต้องพร้อมที่จะมีกันและกันจริงๆ ถามใจตัวเองแล้วต้องพร้อมที่จะมีกันและกันจริงๆ ถึงจะกลับมาเริ่มต้นใหม่ คุณเป็น Queen of Swords นะคะ ในครั้งนี้คุณจะมองดูสถานการณ์โดยรวม ถ้าไม่สามารถไปต่อได้ คุณก็จะไม่ไปต่อ คุณจะตัดสินใจ move on ไปคนเดียวนะคะทีนี้ Ten of Swords ออกมาบอกว่าในช่วงอาทิตย์ที่จะถึงดราม่าจบ จะมีการเรียนรู้เกิดขึ้น ดราม่าความไม่สบายใจทุกสิ่งทุกอย่างระหว่างคุณกับเขาจบ แล้วมองดูเหมือนคุณกับเขาไม่ได้คุยกันแล้วในช่วงเวลานี้ รอคอยเวลาที่เหมาะสมที่จะกลับมาพูดความจริง ปรับความเข้าใจแล้วก็ขอโทษซึ่งกันและกัน ถามว่าสามารถไปต่อได้ไหม คือดราม่ามันจบค่ะนะ มันก็มีเกณฑ์ที่จะกลับมาเริ่มต้นใหม่ได้ King of Swords และ Three of Cups ออกมาบอกว่าการกลับมาเริ่มต้นใหม่อีกครั้งหนึ่งอาจจะต้องใช้เวลา คุณทั้งคู่อาจจะต้องใช้เวลากันอย่างมากในการที่จะ clear energy เคลียร์ความรู้สึก คุณทั้งคู่อาจจะเคยผ่านเรื่องราว toxic ดราม่ามาค่อนข้างเยอะ ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งรอ ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะ ปฏิบัติต่ออีกฝ่ายหนึ่งเหมือนเป็น option เมื่อทุกสิ่งทุกอย่างตรงนี้จบลงจริงๆนะ และคุณทั้งคู่มีโอกาสกลับมาเริ่มต้นในลักษณะที่เป็นเพื่อนที่ดีต่อกันไปก่อน เพราะ energy มันไม่ได้บอกว่าจะกลับมาในลักษณะเป็นคู่รักกันอีกครั้ง จะกลับมาในลักษณะที่ทำความเข้าใจแล้วก็เหมือนเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันนะ ถามความรู้สึกคุณทั้งคู่ยังรักกันและกัน แต่มองดูภาพรวมคุณมีความรู้สึกว่าถ้าต่างคนต่างอยู่แล้วโอเคกว่า ก็อาจจะเลือกในลักษณะต่างคนต่างอยู่ แล้วก็ค่อยๆเริ่มต้นจากการเป็นมิตรภาพที่ดี นะ แต่คุณทั้งคู่เนี่ยมี energy ของ Twin Flame ล่ะนะ คุณผ่านเรื่องราวอะไรด้วยกันมาค่อนข้างเยอะ เรียนรู้ด้วยกันมาค่อนข้างมาก ดังนั้นนะคะ จะไปต่อยังไงในความสัมพันธ์มันจะต้องเริ่มจากการเป็นเพื่อนที่ดี พูดคุยทำความเข้าใจแล้วก็จะต้องไม่มี toxic ดราม่านะ High Priestess ในที่นี้ตัวคุณอาจจะรู้ อาจจะรู้สึก หรืออาจจะรู้ความจริงอะไรบางอย่างเกี่ยวกับตัวเขา แต่ว่าคุณไม่พูด หรืออาจจะสับกันได้ คนของคุณนะคะ ที่เป็นประเด็นคู่ที่เป็นประเด็นอยู่เนี้ย อาจจะเป็นชาวราศีมังกรด้วยก็เป็นไปได้นะ อาจจะคุยกันในช่วงเวลานี้ผ่านทางโซเชียลมีเดียต้องใช้เวลาสักระยะหนึ่งค่ะ 2 เดือนขึ้นไปทุกอย่างจะดีขึ้น สามารถกลับมาเริ่มต้นใหม่ได้นะคะ แต่จะต้องเริ่มต้นจากการที่เป็นเพื่อนที่ดีต่อกันไปก่อนนะ มิตรภาพดีๆนะ ต้องเริ่มจากสิ่งนั้นไปก่อน แล้วก็ค่อยๆขยับพัฒนาความสัมพันธ์แบบ step by step นะ หรืออีกทางหนึ่งค่ะ มองดูคุณก็รู้ว่าเป็นยังไงถ้าจะต้องกลับมาอีก มีความเป็นไปได้เหมือนกันว่าเมื่อจบดราม่าจบเรื่องราวต่างๆ กลับมาพูดคุย คุณทั้งคู่อาจจะตัดสินใจในการที่ move on ต่างคนต่างไปใช้ชีวิตด้วยก็เป็นไปได้ แม้ว่าจะเป็น Twin Flame อะแต่ energy ออกมาบอกว่าถ้าคุณไม่สามารถพัฒนาเป็นรักแท้ได้ เรื่องราวระหว่างคุณกับเขาก็สามารถยุติลงได้ตามความต้องการของคนทั้งคู่นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันหน่อยว่าเขามีข้อความอะไรอยากที่จะบอกคุณ เอาละค่ะ I'm sorry ค่ะ เขาได้กลับมาคิดทบทวน และเขาก็รู้ว่าสิ่งที่เขาปฏิบัติต่อคุณน่ะ มันคือสิ่งที่คุณไม่คู่ควรจะได้รับ และเขาก็รู้สึกเสียใจอย่างมากนะ ในช่วงเวลานี้ หรือไม่ก็ตัวคุณรู้สึกเสียใจอยู่ในช่วงเวลานี้ค่ะ เอาละ energy ออกมาบอกว่าถ้ามีความเป็นไปได้นะคะ สิ่งที่เขามีคำถามในใจก็คือว่า would you give me the chance to make things right between us? คุณจะสามารถเปิดโอกาสให้เขาทำสิ่งที่ถูกต้องนะคะทำสิ่งที่ถูกต้องในความสัมพันธ์นี้ระหว่างคุณกับเขาได้หรือไม่ คุณจะสามารถให้โอกาสเขาตรงจุดนั้นได้หรือเปล่า นี่คือคำถามในใจ นี่คือคำถามที่เกิดขึ้นในใจของเขานะคะ ในตัวเขา สุดท้ายค่ะ I'm just doing what I have to do right now. เขาไม่สามารถทำอะไรได้มากมาย เขาเพียงแค่ทำวันนี้ให้ดีที่สุดเท่านั้นเองนะ แล้วก็รอดูสถานการณ์ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นต่อไป นั่นคือสิ่งที่เขาพยายามที่จะทำในช่วงเวลานี้นะคะ หรืออาจจะสลับกัน เซนต์เกเบรียลอยากจะบอกคุณว่า retreat ค่ะ ถึงเวลาที่คุณจะต้องนะคะ block energy นะคะ แล้วก็ใช้เวลาช่วงนี้นะคะ spend time นะคะ alone for that you can focus on your สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือคุณจะต้องโฟกัสมาที่ตัวคุณเอง โฟกัสมาที่ความรู้สึกของตัวคุณเองค่ะ รู้สึกเครียด รู้สึกกังวลอะไรใด ๆ ก็ตาม คุณจะต้องพยายามเคลียร์ energy ตรงนี้ เคลียร์ความรู้สึกตรงนี้ออกไปจากใจในแต่ละวัน กลับมาเป็นตัวคุณเองให้ได้ในวันที่ก่อนที่คุณจะเจอเขา แล้วก็มีความสุขให้ได้ในปัจจุบันนี้ แล้วก็เตรียมพร้อมที่จะเริ่มต้นใหม่ต่อไป เป็นกำลังใจให้ราศีมีนค่ะ พบกันใหม่ในครั้งหน้า สวัสดีค่ะ